นอนฝันหวานเลย ดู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 ทำปาก นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ ในวันนี้เราก็มาพบกับน้องลิซ่าเช่นเคยนะคะ กับแม่หยกนะคะ แม่หยกดูง่วงแหละอ๋อ แม่หยก สวัสดีจ้า ไหน เอ้า เอ้าตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อยลิซ่า ตุ๊กตาน้อยลิซ่า เฮ้ย จะนอนหรือจะตื่นลูก ตาแบ๊วเชียว ลิซ่า กุ๊กรู อ่ะ กุ๊กรู ปุ้ง <laughs> อาย ลิซ่าเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วโอ้ยดู อุ้ยนอนฝันหวานเลยอุ้ยดูดูดูทำปาก นี่ อุ้ยลิ้นน้อย นี่ พบช้างเด็กนอนยิ้ม เออลิซ่าลิซ่ามีความสุขอะไรเหรอ ลิซ่ามีความสุขอะไรจ๊ะ นี่นะ ลิซ่าเขามีความสุขนะดู นอนยิ้มละอุมละอุมเลย นอนอมยิ้มใหญ่เลยลิซ่า ฮะ ไหนขอจับมือจับมือหน่อยจับมือกัน ฮะจับมือกันจับมือกัน เอ๋ยชาวน้อยฮะ ฮะ โอ้ ไหนเดี๋ยวแก้มก็ออกแล้วสาวน้อยแก้มบุยบุย นี่ อะไรจ๊ะ แค่ทักทายทักทาย อู้วูวู <laughs> มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรลูก ลิชาขออ้อนแม่หยกหน่อยนั่นมาเล่นกล้องแล้วมาเล่นกล้องแล้วจับมือจับมือกันจับมือกันลิชาดีกันลิชาจับมือกัน ผมยาวมากอะ <laughs> มาบอลแล้วลิซ่า มาเร็วจ้ะฮะเล่นอะไรเล่นอะไรคนเดียวหึเฮ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยขี้เซาไม่โยกแม่หยกกินเยอะๆนะจ๊ะเยอะๆเปล่าอร่อยไหมอร่อยไหมเอ้ยอร่อยอร่อยลิซ่ากินด้วยเปล่าหืมกินหญ้ากับแม่หยกไหมหนูน้อยหนูน้อยแม่หยกแม่หยกขุดหลุมพรางตัวให้กับน้องลิซ่าแล้วมานะมานะมานะมาเปล่าหลุมพรางตัวของหนูลิซ่าหลุมพอดีกับตัวเลยลูกเฮ้ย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 โมโหเล่นกันหลุมฮะเอาเอาจะกล้าลงไหมฮะอืมอืมอืมเฮ้ยเอาพบช้างมีปัญหากับหลุมแล้วค่ะดูนะคะโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยอะสุดยอดเลยลิชาเนี่ยโอ้ไม่มีเพื่อนเล่นเล่นคนเดียวก็ได้ง่ายง่าย <laughs> โอ้ยหลุมเป็นเหตุนะคะหลุมเป็นเหตุดูหลุมน้อยพรางตัว <laughs> กำลังจะหาจังหวะนะคะหาจังหวะนอนในหลุมใช่ไหมลูกหืมหืมหนูว่าต้องเดินมาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ <laughs> อะไรจ๊ะมาเร็วเร็วมาบอลบอลสวยๆแล้วลิซ่าลิซ่าจ๋า ยังยังไม่หยุดมีปัญหากับหลุมอีกนะ โอ้โห แม่หยกเนี่ย โอ้โหทำของเล่นธรรมชาติให้น้องลิซ่าเล่นได้ดีมากๆเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม หึ ฮะไม่ยอม ลิซ่าไม่ยอม ไม่ยอมทำไงลูกหืโอ้โห เริ่มโวยวายละ เกรี้ยวกราดขึ้นมาทันทีเลย ฮันเน่ ฮันเน่ โอ้โห ไถเป็นรถไถเลยลิซ่า อย่าบอกนะว่าจะไปเอาเต้าหลังอย่าบอกนะ มาเต้านี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า หลุมน้อยๆบ่อหลุมน้อยๆทำให้ลิซ่ามีปัญหาด้วย เออแม่หยกนี่ เข้าใจทำเนาะแม่หยก ของเล่นธรรมชาติ โอ้ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ไม่ นอนเป็นท่ากบเลยลูก นอนเหมือนท่ากบเลย Action เย้ Action ชึโอ้ พอดีตัวเลย หลุมน้อยพอดีตัวเลย ฮะฮะ <laughs> ช้างขี้เศร้าลิซ่าเป็นช้างขี้เศร้า อยู่กับพ่อควานก็เศร้าพ่อควานอยู่กับแม่หยกก็เศร้าแม่หยกนะ โอ้ยแม่หยกเขาเข้าใจทำนะ หลุมพรางตัวให้กับลิซ่าน้อย <laughs> ไม่หยกไม่หยกทำอะไร หนูจะนอน หอมอยู่นั่นแหละหอมอยู่นั่นแหละ โอ้ โอ้โห คุณแม่ยก หอมอยู่นั่นแหละ มีหอมเนี่ย <laughs> ความรักของแม่หยกนะ มีให้กับน้องลิซ่า เป็นความรักที่ หาที่เปรียบไม่ได้เลยนะคะ ก็ลิซ่าน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้แม่หยกรักได้ยังไง ขนาดแม่ควานยังตกหลุมรักวันละร้อยร้อยรอบเลย นอนลงแล้ว ลงแล้วลิซ่าแล้วเออ action เอา action เออโพสท่าโพสท่าเออนางแบบน้อยนางแบบน้อยอ่า เออ เข้าใจโพสแทนลิซ่าเอ้ย จ้า ค่ะถ้าชอบคลิปน้องลิซ่าก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะหรือไลฟ์สดของน้องลิซ่าทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ